ทุกคนครับรู้ไหมครับว่าวัดพระธาตุหริภุญชัยวัดที่ถือว่าเป็นวัดโด่งดังแล้วก็วัดที่มีอายุไข นานมาเกือบ พันปี เคยเกือบถูกสร้างเป็นห้องน้ำมาแล้วนะครับ สวัสดีครับกับกายอัพทูมี Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดลำพูนนะจ๊ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมา เที่ยววัดวัดหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวัดเอ่อวัดที่แบบว่า ประจำจังหวัดเลย วัดโด่งดังแล้วก็วัดศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดลำพูนเลยนะครับ นั่นก็คือวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าวัดนี้จะสวยงามแค่ไหนแล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างไปเลยจ้า ทุกคนครับรู้ไหมครับว่าวัดพระธาตุหริภุญชัยวัดที่ถือว่าเป็นวัดโด่งดังแล้วก็วัดที่มีอายุไข นานมาเกือบ พันปี เคยเกือบถูกสร้างเป็นห้องน้ำมาแล้วนะครับ
วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารเป็นอารามหลวงชั้นเอกนะครับ และเป็นวัดที่สำคัญมากของจังหวัดลำพูน ที่ชาวจังหวัดลำพูนให้ความเคารพนับถือตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน และยังเป็น พระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีระกาอีกด้วยนะครับ และตามเรื่องเล่าขานในอดีตนะครับ พระเจ้าอาทิตยราชกษัตริย์ผู้ครองนครหริภุญชัยพระองค์ที่สามสิบสามไม่ทราบว่าบริเวณนี้มีพระบรมสารีริกธาตุนะครับ จึงสั่งให้เหล่าเสนาอามาตย์สร้างห้องพระบังคนหรือห้องน้ำตรงบริเวณนี้ แต่เมื่อสร้างเสร็จก็ไม่สามารถใช้ได้เพราะว่ามีอีกาเผือกคอยบินโฉบเฉี่ยวพระเศียรตลอดจนไม่สามารถใช้งานได้ จึงปรึกษากับเหล่าโหรและเสนาอามาตย์ว่าจะต้องมีอะไรที่ผิดปกติสักอย่างแน่นอน สุดท้ายถึงได้รู้ว่าในบริเวณนี้มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ จึงสั่งให้รื้อห้องพระบังคนหรือห้องน้ำนี้ออกนะครับ และทำพิธีบวงสรวงสักการะบูชาถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน พระบรมสารีริกธาตุจึงเสด็จขึ้นจากดิน และนอกจากประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจแล้วนะครับ ภายนอกวิหารหลวงยังมีสถาปัตยกรรมที่แปลกตาแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นที่เห็นนี่ก็คือหอกังสดาลนะครับ เป็นเครื่องตีลักษณะคล้ายๆฆ้อง หรือระฆังเนี่ยแหละครับ สร้างขึ้นมาด้วยโลหะนะฮะ ซึ่งถือว่าใหญ่มากๆเลย และช่วงที่เราไปเนี่ยนะครับ ทางวัดคงจะมีพิธีอะไรสักอย่างนะครับ เลยนำรถบุษบกออกมา ซึ่งสวยแล้วก็งดงามมากๆเลยครับ ซึ่งไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นเท่าไหร่นะฮะ วัดพระธาตุหริภุญชัยเนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจะมีทั้งนักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติมากราบไหว้ขอพรเป็นจำนวนมากเลยนะครับ แต่นี่ด้วยสถานการณ์การระบาดของโควิดนะครับ ก็เลยทำให้ อ่า มีนักท่องเที่ยวแล้วคนที่ อ่ามากราบไหว้ขอพร ลดน้อยลงนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เรามาถ่ายภาพแล้ว อ่า ไม่ติดผู้คนเยอะนะครับ ก็เลยสามารถนำภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันได้นะครับ นอกจากองค์พระธาตุที่มีสีทองเหลืองอร่ามแล้วนะครับ ด้านข้างของวิหารหลวงนะครับ ก็ยังมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามอีกอย่างหนึ่งก็คือหอธรรมนะครับ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่ ได้รับการอนุรักษ์ไว้ แล้วก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆ เป็นลักษณะของล้านนาโบราณอย่างเงี้ยนะครับ สวยจริงๆนะฮะ อยากให้เพื่อนๆได้มาชมกันนะครับ ได้มาเที่ยวกัน ซึ่ง รับรองเลยว่าเห็นแล้วจะชอบนะครับ นอกจากหอธรรมที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนาโบราณนะครับ ด้านหน้าบริเวณวัดก็ยังมีพระพุทธรูปปางไสยาสน์องค์ใหญ่ให้เราได้กราบไหว้บูชากันอีกด้วยนะครับ ซึ่งในบริเวณเดียวกันก็จะมี โบสถ์หรืออุโบสถพระเจ้าทองทิพย์นะครับ เป็นพระพุทธรูปโบราณให้เราได้เข้าไปกราบไหว้สักการะบูชากันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นพระพุทธรูปที่งดงามมากๆ
แล้วนี่ก็เป็นความสวยงามแล้วก็บรรยากาศภายในวัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนนะครับ เพื่อนๆสามารถมากราบไหว้สักการะบูชาพระธาตุที่ลำพูนได้นะครับ แล้วก็ยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์และกดแชร์ช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ้อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปกินอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ